สวัสดีครับ พี่น้องแฟนรายการทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้พี่บ่าวสิพาพี่น้องเฮาไปเที่ยว นะครับชมวัดต่างๆนะครับ วัดมื้อนี้เป็นวัดอยู่อำเภอสุวรรณภูมิ นะครับสิพาพี่น้องไปเบิงแต่ละวัดแต่ละสถานที่นะครับมองได้เป็นตาไปเป็นตามาเป็นตาเข้าไปกราบเนาะบางคนบางท่านมีโอกาส ไปวัดไปว่านะครับหรือว่าอยากไปไหว้พระอยากไปไหว้วัดต่างๆนะครับพี่บ่าวก็สินำเสนอให้ พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน นะครับพี่น้องครับ ก่อนไปนะครับฝากกดติดตามให้แน่ นะครับกดแชร์ให้นำ คอมเมนต์มาพร้อมเด้อนะครับว่าอยากให้เฮาไปวัดไสแน่นะครับ อ่าก็สิพยายามมาสรรหาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ กันเรื่อยๆเนาะนะครับเอาไปพี่น้องครับผมอีกสักครู่หนึ่งนะครับไปกับบรรยากาศของเส้นทางนี่แหละ นะครับ ครับตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอสุวรรณภูมินะครับ กำลังสิออกเดินทางไปยังวัดที่เราจะพาไปนะครับ เป็นวัดที่ พี่บ่าวกะ เคยมานะครับเคยมามานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอยู่ นะครับ วันนี้ไปเบิ่งสภาพปัจจุบันสิเป็นจังไดนะครับเมื่อก่อนเนี่ย วัดนี้เคยเป็นที่อยู่ของหลวงปู่ที่ มีคนนับถือหลายนะครับเขาเรียกว่าหลวงปู่กอง นะครับ หลวงปู่กองหลวงปู่ชม นะครับตอนนี้เพิ่นละสังขารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็บ่ทันรู้ว่า ปัจจุบันอยู่ในสภาพจังใดนะครับเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังเดินทางพี่น้องครับเส้นทาง สุวรรณภูมิไปสุรินทร์นะครับไปสุรินทร์ออกจากสุวรรณภูมิไปก็ประมาณจัก แปดเก้ากิโล มาพี่น้องเนาะ นะครับ แปดเก้ากิโล ก็สิไปฮอดนะครับอยู่ติดเส้นทางใหญ่นี่ล่ะพี่น้องครับฉะนั้นแล้วก็บ่ไกลบ่ถือว่าไกลนะครับเส้นทางไปสุรินทร์ท่าตูม นะครับ หรือไปทางโพนทรายหรือไปทางศรีสะเกษนั่นแหละครับอ่ามันสิเป็นทางแยก วัดเพิ่นสิอยู่ทางแยกระหว่างไปสุรินทร์กับไปศรีสะเกษ นะครับสิมีทางแยก ตอนนี้ถนนหนทางนะครับในพื้นที่ของ ภาคอีสาน ประเทศไทยของเฮานะครับไปไสมาไสสะดวกพี่น้องครับมีแต่ทางใหญ่ๆทางสี่เลนห้าเลนหกเลน นะครับแล่นกันอย่างสะดวกสบาย นะครับได้รับการพัฒนาเป็นอย่างดี นะพี่น้อง นะครับ <coughs> ตอนนี้มาหอดไฟ ทางแยกนะครับทางแยกมีไฟแดงก็เลยชะลอจักหน่อย นะพี่น้องเนาะนะครับรออีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวได้ไป นะครับความเจริญของบ้านเมืองภาคอีสานของ ประเทศไทยเฮานะครับเจริญนะครับถนนหนทางสะดวก รถล่ากะหลายไปมาไปไส ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าสะดวกหลายกับความปลอดภัยก็ลดลง นะครับฉะนั้นจะต้อง ซอยกันดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ นะครับการไปการมาก็อย่าขับเร็วหลาย เนาะ นะครับเห็นว่าทางดีก็ได้ นะครับไปครับพี่น้องครับผม เอาจังไปพอกันทางเขาวัดเนาะ นะครับ สองข้างทางก็สิมี สวน นะครับ ผลไม้มากมายนะครับบ่ว่าจะเป็น ปาล์ม หรืออินทผลัมนะพี่น้องครับตอนนี้อินทผลัมกำลังเกิดหลายกำลังออกหมากออกผล นะครับ บางคนก็ปลูกพวก ทุเรียนลำไยก็มีเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มีทุเรียนมีลำไยภาคอีสานของเราปลูกได้แล้ว นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุเรียนภูเขาไฟแถวศรีสะเกษก็ นะครับกับปลูกแล้วได้ผลดีเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดไปเลย นะครับเขาเรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่บ่าวไป ถ่ายทำมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้คือแม่น้ำเสียวครับแม่น้ำเสียว ครับผ่านขามผ่านแม่น้ำเสียวบริเวณแห่งนี้เวลาน้ำ นาน้ำหลากก็จะน้ำไหลยักน้อยพี่น้องเนาะ นะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับใกล้สิฮอดแล้ว นะครับ ตรงไปจะเป็นสุรินทร์นะครับเลี้ยวซ้ายจะเป็นโพนทองไปราศีสไลไปศรีสะเกษ นะครับ แต่ของเฮาบ่ได้ไปครับนี่คือสถานที่ที่เฮาจะมา อยู่จุดตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าวัด อีกวัดวัดหนึ่งพี่น้องเป็นวัดที่ยังจังติดตามเบิ่งเนาะนะครับหอดพอดีหอดพอดี นะครับ วัดนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเรื่อยๆพี่น้องครับ โอ้รูปสร้างสร้างนะครับเป็นสร้าง วัดกู่พระโกนานะครับวัดกู่พระโกนา นะครับ เข้าไปพี่น้องนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นป่าย่างครับงามพี่น้อง ต้น ย่างนะครับหลากหลายมีแต่ต้นใหญ่ๆต้นงามๆแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องครับจุด ตรงนี้ที่น่าชมก็คือพวกน้องๆลิง นะครับน้องๆ พวกลิงพวกหยัง มาล่อค่อยรับอาหารจาก ผู้ใจบุญนะครับ โอ้มีคนมาเลี้ยงอาหารด้วยเนี่ย วันนี้มีคนมาเลี้ยงอาหาร นะครับมากมายเลยนะครับลิง ลิงวานอนนะครับอ้าวกิน อุดมสมบูรณ์ นะครับบางโตกับมีลูก นะครับ ก็ที่มี พี่น้องเขามาขาย นะครับขายผลไม้ มาขายผลไม้ให้ลิง นะครับ
น้ำไม่ดิ้งนะจ้า
ถุงจักบาทละนะ
ถุงละสิบบาทค่ะ
อ๋อ
อย่างริ่งนะคะ
มามาเอามา อ่าเลี้ยงลิงลิงทำบุญเนาะ เลี้ยงลิงทำบุญเอาจัก เอายี่สิบบาทมานะครับ
อันนี้สีพนานี เอาคนละถุงค่ะ
เอาคนละอย่างเด้ออ่า เพราะว่าพวกเจ้าซอยกันดีเนาะพูดละถุงหมดนะคือดีนะ ดีแล้วซอยกัน นะครับ อ่าลิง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 เบิ้งลิงเบิ้งลิงพี่น้องครับ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นวัดนะครับเป็นวัด ทางเข้าไปในวัด นะครับ วัดนี้ก็จะมี มีพระธาตุนะครับเป็นพระธาตุเก่าแก่ นะครับเป็นจังเอิ้นว่ากู นะเก่าแก่จังไหนเดี๋ยวไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับ อ่ามาฮอดแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาลง ไป ชมไปเยี่ยมไปเบิ่งเนาะนะครับวัด กู่พระโกนานะครับอำเภอสุวรรณภูมิห่างจากตัวอำเภอประมาณเก้ากิโล นะครับ ในวัดนี้ก็ร่มรื่นนะครับ มีป่าไม้ป่า ย่างต้นย่างหลายนะครับมีลิงพร้อม นะครับมากมาย นะครับ นี่คือจะมีพระธาตุ นะครับ เป็นโบราณ โบราณสถาน นะครับ กูซีแกง นะครับ หรือกูพระโคนานี่แหละ นะครับเป็น โบราณสถานที่ ตั้งขึ้นตั้งแต่สมัย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับมีการบูรณะมาเรื่อยๆ นะครับ อ่ะเขาเบิ่งพี่น้องครับด้านในเป็นจังได นะครับ โอ้ พี่น้องมาชมได้เด้อครับเด้อนะครับทุกมือทุกเว้น วัดพระกู่พระโกนาอำเภอสุวรรณภูมินะครับจะมีพระเจดีย์ องค์ใหญ่นะครับ เจดีย์โบราณ นะครับเป็นเจดีย์หิน ถืออิฐนะครับโอ้สวยนะ บรรยากาศร่มรื่นพี่น้องครับ อ่า เป็นเจดีย์เก่าถือปูนถืออิฐ นะครับ ครับไปเล็กน้อยพี่น้องครับ นะครับเป็นวัดที่ วัดเก่าแก่น้อย นะครับเป็นเจดีย์นะครับ หลายท่านมากอะวันนี้มากราบมาไหว้ได้รับโชครับ ชัยกลับคืนบ้านก็มีพี่น้องครับ เป็นก้อนหินเป็นหินนะครับ เป็นบริเวณที่มีหิน นะครับ ครับนี่เป็นรูปหลวงปู่หลวงปู่กองนะครับ เป็นรูป อ่าเหมือน นะครับ หลวงปู่กองเจ้าอาวาสที่เพิ่น ละสังขารไป ที่ผ่านมาพี่น้องครับผม ด้านในก็สิเป็นวิหารรอยพระพุทธบาทวิหารรอยพระพุทธบาทนะครับ วิหารรอยพระพุทธบาท ครับสาธุหลวงปู่ นะครับ นี่คือเป็นรูปหลวงปู่หลวงปู่ชม นะครับหลวงปู่ชม องค์ก่อนๆองค์ที่ ก่อนหลวงปู่ กองจะละสังขารไปพี่น้องครับ อ่า ไหว้หลวงปู่แล้วก็ ไปเบิ่งสวนอื่นๆพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์นั่นแหละครับเจดีย์ นะครับเป็นเจดีย์เก่าแก่ ขาดการบูรณะอย่างน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ การบูรณะสิบ่ นี่ปันใดนะครับเป็นวัดเล็กๆนะครับ อันนี้พระอุปคุต โอ้พระพรหมนะครับพระพรหม กราบไหว้พระพรหมนะครับ ขอโชคขอพร นะครับ พี่น้องครับมาจุดนี้ บ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับจะบ่มีภาพ นะพี่น้องครับ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งคือบ่มีภาพเนาะเนาะ ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางหลวงปู่หลวงพ่อ นะครับให้ลูกหลานท้ายได้ ทำรายการได้ นะครับ เห็นไปเนาะเนาะ พี่น้องเขาเห็นไปเห็นไป นะครับ <coughs> ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลานกว้างพี่น้อง นะครับลานสำหรับทำกิจกรรม นะครับ ลานกิจกรรมโอ้พี่น้องครับ อยู่ยอดเจดีย์จะเป็นรังต่อ อืมนะครับรังต่อ บ่รู้ว่าพี่น้องสิเห็นบ่เนาะ